ฉันุสาวะีปฏิหารปฏิหารด้วยคำเทศของพระัตถยพระมชามนัเ่ศบื้องตนนสรันไดงน้ไังคของาคก็คือสั่งยน์เบื้องต่ำห้าซ้นนะคะสำหรับผู้ได้ยินได้ฟังผู้ได้ยินผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระผู้มีพระภาค ก่อนสิ้นชีวิตนะคะแล้วก็ขนาดแบบที่เขาไปคุยก็คือก,ก็คือจากการที่ให้ควรเนื้อธรโดยการอันควรนะคะได้ยินได้ฟังธรรมโดยการอันควรก็คือในระหว่างมรณะกาเลนั่นเองสองมืมอได้ดีหน่ยใจับเบิ้ง ก็ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นผิวนะคะก็จะผิวเป็นสีเหลืองทองนะคะแล้วก็ตรงน,นี้ก็จะเนี่ยค่ะไม่เหมือนคนที่ถ้าผู้ที่ทําการาทั่วไปก็จะเป็นก็จะแข็งนะคะแต่ว่าแต่ว่าตัวแข็งนี่ไม่ได้บอกนะคะในภาะสสตรก็จะบอกแต่ว่า ในเรื่องของผิวพรรณของใสนะคะเป็นสียังแม่คิดว่าเป็นสียังนะสีเหลืองทองคำเป็นเหลืองเหลืองทองคำอันนี้ก็เป็นอนุสาสนีปฏิหารนะคะผิวบกเลาะ